สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาว Nanthikan Chainarong รหัส 6515300082 ค่ะ กลุ่ม 1PE/65 รายวิชาการตัดสินและการบริหารจัดการกีฬาฟุตบอล อาจารย์ผู้สอน อาจารย์ธวัชชัย ไกรทองสุข วันนี้จะมาสาธิตสัญญาณผู้ช่วยผู้ตัดสินกีฬาฟุตบอลค่ะ สัญญาณที่ 1 สัญญาณแจ้งลูกออก สัญญาณที่ 2 สัญญาณตั้งเตะจากประตู 3 สัญญาณการทำฟาวล์ 4 สัญญาณเตะจากมุมธง 5 สัญญาณการเปลี่ยนตัว เปลี่ยนตัว สัญญาณการล้ำหน้า ระยะไกล ระยะกลาง ระยะใกล้ ระยะไกล ระยะกลาง ระยะใกล้ จบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ